คนใต้คนหนึ่ง สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดก็คือคนใต้หลอกคนใต้ด้วยกัน ผมเป็นประธานเครือข่ายเหล้าครับ ผมช่วยพรรคการเมืองที่เห็นว่าจะช่วยเครือข่ายเหล้าได้ ผมเคยขึ้นเวทีปราศัย ช่วยคุณมัลลิกาบุญมีตระกูล สมัยอยู่พรรคมหาชน แต่ครั้งนี้ครับ ผมไม่ยอมตาย ให้พรรคประชาธิปัตย์ โอเคครับหลังเลือกตั้งจะไม่ได้เป็นรัฐบาล ก็ไม่เป็นไรเรารอได้ ไอ้ที่บอกว่าสุมหัวกันสามปีแล้วเพิ่งมาได้แค่นี้เหรอไม่ใช่ครับท่าน ผมให้เกียรติผมรอด้วยความอดทน ผมไม่ได้รับการสนับสนุนให้ลงรับสมัครเลือกตั้ง เพราะจะไปแข่งกับน้องของท่านถ้าลงสุราษฎร์ รับปากผมว่าจะให้ลงเขตหนึ่งดุสิต ปรากฏว่าโดนลูกนายทหารใหญ่เบียดไป ไม่เป็นไรครับ ชาวการกัดฟันทนอยู่แล้ว ขออย่างเดียวโอเคเพื่อนร่วมตายกันมาให้ได้ลง ก็ดีใจครับเผื่อเพื่อนได้เป็นสสผมจะได้ขอตำแหน่งบ้าง กินข้าวร้านอาหารญี่ปุ่นก่อนที่จะขึ้นไปเป็นพยานให้การ ในคดี หมิ่นประมาทของหมอมิ้ง ด้วยความหน้าด้านครับผมขอตำแหน่งจากท่าน ขอดูแลเรื่องกองทุนฟื้นฟูเพราะผม มาจากภาคเกษตร รับปากผมว่าเฮ้ยคุณมีความสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นใช่ครับ สร้างสรรค์มาก ผมถูกถีบไปอยู่ชายแดน ผมไม่เคยเหยียบกลับมา เพื่อนที่หวังดีขอตำแหน่งให้ครับ คำตอบที่ได้รับคืออะไรครับ เงินก็ได้ไม่ครบเสี่ยงตายก็เสี่ยงตายสสก็ไม่ได้ลง พอขอตำแหน่งเฮ้ยไอชาวการอย่าเอามันมาไว้ใกล้ๆหรือถ้ามันมีตำแหน่งเดี๋ยวมันจะเอาตำแหน่งไปหากิน เจ็บปวดครับท่าน
นอกจากนี้นายสุขสันต์ซึ่งเป็นอีก